น้องผมม็อบลีค่ะ อันนี้เป็น skin original นะ ว้า ให้ดูเอฟเฟกต์ skill หนึ่ง ว้า มีวงเวทด้วย ต้อง spam skill Q สามนะ เวลาที่ red buff เกิดเนี่ย เราจะได้ knock up แล้วสองคนนี้ทำอะไร หมุนติ้วๆเลย มามามาอาริงาโต ที่เราไม่เล่น Riven Lane เนี่ย เพราะว่ามันต้องแบบมีการ combo cancel animation ด้วยไง แล้วเซิร์ฟ พี บี อี อ่ะ มัน lag มาก ถ้าเกิดใครสงสัยว่าเราหายไปไหนก็ไปตามหาเราที่ทวิตได้
Death.
ช่วงนี้เล่น จี ที เอ อยู่ ยังไงก็อย่าลืมไปกด follow กันนะคะ
Burdens of the past.
อดทนไว้ กำลังวิ่งไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย วิ่งแฟด โอ้ย skill เร็ว
My hands are stained.
ๆทำไมมันไม่ตาย
Deserved it.
โปะเท ไปไปซื้อ item ก่อนเฮ้ย มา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 หยุด
The time for talk is over.
ไม่รอละ ได้คือโอ้โห ปล่อยฟิวไล่ไว้อย่างนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยโอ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 ้ยตามมาตามมาเข้ามา
For those who were lost.
ผ่านแล้วนม
What conflict awaits?
เราแก๊งรักได้นะ ถ้าจับได้ สวย หายากจะเอาจะเอา เฮ้ยกดตายนี่นี่นี่มีคนเดินมาแล้วไดน่าแต่อี
The time for talk is over.
ไว้ไว้ตีไวมากตีไวมาก
Cannot go unpunished.
แต่ของเราแรงกว่าไฟแชร์กันไหนวะ เฮ้ย โอ้
I am awakened.
ว้าเอาไปโดนคนเดียวมากยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ต่อไป skin โคม่าสีชมพูหัวเขียวเพื่อหายาออกมาแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย มา แม่กดอีโมสัตว์ด้วยพนมจะไปไหน เฮ้ยโอ้ยมันช้ำมันช้ำ slow หน่อย ไอ้นี่ยุ่งอะไรเนี่ยไดนา มามาเอาไดนา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไปควันคุณเลิกติดไม่เป็นไร ได้ซื้อ อ้าวก็ว่าทำไมไม่มาช่วยตายแล้วนี่เอง น้องผมบ๊อบมาแล้ว หยุด ไป ผมเอาดาเวนเนี่ยแหละ แหลม ไปได้ได้ได้ ปูม นี่ดราเวนไม่มีแฟนแล้ว ตายซะ เฮ้ย เฮ้ยจะตายจะตาย
It serves the greater good.
ไอ้เซ็ต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าป้อมเลยนะ โอ้ไม่ทันว่ะเพื่อน โอ้ย
This is why I spend so much
มาดิ มาดิ ยาวยาว เอาไปโน่นอีก อีกนิดเดียว ได้ซื้อ ได้หน้าได้หน้า ได้ได้ได้ เอาเพื่อน
The time for talk is
มันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้ยอย่ามาอย่ามา ราเวน โป จี จี ดับเบิลยู พี อันนี้คืออะไร จี จี Easy <laughs> โคม่าสีเขียว
I knew I should have sprung for the blade warden.
ถ้าเกิดได้ของ partner program เนี่ย น่าจะ ประมาณนี้แหละ
Is more than enough for the
ซึ่ง จะไม่มีขายใน shop นะ เป็น Limited Edition
of the past.
มาแล้ว พร้อมแก๊ง top lane ต่อยมาหน่อยเพื่อน ดึงดูดความสนใจ โป๊ะ เยี่ยม Come on boy เอ้า ไม่ตาย นิดเดียวเอง เอตาดาเกมาเซอร์
My spirit is not lost.
เวท ไกลด้วย เอาให้หมด ไหนๆก็มาแล้ว เอ้าเพื่อน ไม่มีแฟด ไม่ น่าจะแก๊งยากนะตอนนี้ มี ultimate ละ มาลองดู
Learn from your mistakes.
แต่คราวเนี้ย ฟาร์มฟรีอีสปอร์ต เฮ้ยเขาจะมาปักบท ใจ ตาย <laughs> ถามวิ่งอย่างดี อะไรเพื่อน จะให้แกง
What conflict awaits?
ได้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 เลย มันแกงยากตัวเนี้ย เดี๋ยวรอก่อน เอา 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 minion เอา minion ดัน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  เดี๋ยวเข้าไปแทงเอง
My
มา จับจับจับ เอ้า นิโก้ไปไหนวะ ทิ้งเลนไหมเนี่ย ต้องมาฟาร์ม mid แทนแล้ว อันนี้ก็บิงจัง มาดิครับ บิง
Unnecessary stress.
หนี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  เอาไม่เข้าหรอกมาเพื่อนจับจับ สวย โอ้ย เพื่อนๆมาสอนกันอย่างรวดเร็ว ไปกบไปกบไปกบ นายซื้อ เยี่ยมมากเพื่อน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 ทำดีมาก โดหมาก่อน เฮ้ยมีวงวงปลาดุกปลาดุก ปลาดุกผัดเผ็ด ตัวนิ่มมากมาก หิวเหรอย่า เอาเอ้ยได้ สวย มานี่มานี่มานี่ผมแทงเองเพื่อนยิงยิง ผม
To serve the greater good.
การให้ ยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้ยจะตายแล้วโอ้โหดันมา เกือบ จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เกมที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> แต่หลายเกมจัดเอ้ย รีคอร์สวยๆกัน มาแล้วเรามามาเลนก้าอยู่นี่ Riven ชนะเลน ก้า
Serve the greater good.
ไปไหนเหมียว กูเฟเกอร์เอ้ยไม่ใช่กูบล็อกบล็อก บล็อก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  เอ ช่วยดิช่วยดิ เอา แล้วทำไมบอทเลนข้างเราไม่มา นี่เขามากันห้าคนเลยโอ้ยหยาบหยาบ น้อง ผมบ๊อบมาแล้ว จับให้หน่อยจับให้หน่อย เฮ้ย เข้าเด้ คนเดียวนะ โน มามามาก่อนที่เลนจะพังพินาศไปกว่านี้ มาเร็ว มาดิ
My spirit is not
บอกกันน่ะ สวย นี่ได้เปล่า โอ้ย โอ้ยแย่แย่แย่ไปละไปละ โอ้ย แรง รอดรอดรอด รอดแบบบุดหวิด มีเลนบัฟให้น้องผมบ๊อบโดไหมเนี่ย ให้ อย่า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 วอลลี่วอลลี่ นี่เน่เลดบัฟฟี่สปอร์ตโหย ไอ้ไทม์เคนมันเดินแจกอะ ไทม์เคนเป็นไร งอนใคร ไม่มีวอร์ดนะตรงนี้
My spirit is not lost.
เฮ้ย นี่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  อย่าหาทางรอสวน เออ
I cannot go unpunished.
ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย มาเพื่อน ไม่ได้นะ โมกาน่ามา ไป โอ้ยรัว เนี่ย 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 คนเนี้ยทำไมไม่มาช่วย ไอ้เวนฟาร์มมินเนี่ยน น้องผมบ๊อบมาแล้ว จับ จับ จับหน่อย ไม่จับอ่ะ
I must
โอ้ย ทำไมไม่จับ
Long I've won.
ไม่มีใครไหวเลย โอ้ยโอ้ย หรือจะเอา หรือจะเอา นึกว่าเขาจะใช้อติเลยหลบอะ แฟตเกอร์ <laughs> รีบก่อน เดี๋ยวแบกของทีม เฮ้ย ตึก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  เฮ้ย มาสักหน่อยมา เออ นี่อย่างสวย เอ้าเบี้ยว โอ้กำ <laughs> ตายหมดลูเซียมันแรงโคตร แล้วก็ต้องจบลงแบบนี้ จี จี Easy ไอทำเค้นศูนย์สิบห้า report ไทม์เค้นด้วยครับ ไม่รู้วันใครมา